สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ค่ะ วันนี้พักเที่ยงนะคะ ตอนนี้กำลังพักเที่ยงอยู่ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิมีการแสดงค่ะ ก็มีกิจกรรมนะคะ วันนี้ ค่ะ สวัสดีค่ะ กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ จะมีแข่งขันค่ะวันนี้ แข่งกินนะคะ รอลุ้นลูกสาวด้วยนะคะ พ่อเสือว่าจะมีแข่งกินโอ้ครูสิงห์ว่าจะมีแข่งกินค่ะวันนี้ รอลุ้นลูกสาวด้วยนะคะ สาวอุ้ม กินท่านหมูบนอเป็นตาชนะบนอ สวัสดีค่ะ แข่งกินนะคะ วันนี้ เป็นกำลังใจให้สาวอุ้มด้วยนะคะ <laughs> แข่งกินแล้วก็มีชักเขยอชักเขยอไม่รู้ว่าคนหรือว่าช้างต้องรอลุ้น แต่ว่า พ่อสิงห์บอกว่ามีแข่งกินนะคะ <laughs> ไปตาสู่พี่เลือดลักได้บ่น้อ สาวอุ้มบ่ฟ้าวค่ะ ไปเรื่อยๆสาวอุ้มบ่ได้ฟ้าว วันนี้มา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เชือกนะคะ วันนี้13เชือกค่ะ วันนี้น้องแก้วไม่ได้มานะคะ13เชือกค่ะ เป็นกำลังใจให้สาวอุ้มด้วยนะคะ สาวอุ้มจะแข่งกินค่ะวันนี้ แต่ชนะแท้ลูกสาวข่อย กินไปเรื่อยๆบ่ได้ฟ้าวค่ะหมู่เขาเมดกระซ้างอุ้มบ่ได้ฟ้าว <laughs> เรื่องกินอุ้มก็กินได้นะคะ แต่ไม่รีบค่ะ <laughs> ต้องแข่งแบบว่า ใครจะกินหมดทีหลังต้องแข่งอย่างนี้นะคะ <laughs> คุณนาโนกับเหรียญทอง <laughs> อุ้มกินไปเรื่อยๆค่ะบ่ได้ฟ้าวพี่น้องกินไปเรื่อยๆตาม style ของอุ้ม <laughs> ใครใครจะกินเป็นคนสุดท้ายหมดเป็นคนสุดท้ายนี่ต้องให้สาวอุ้มนะคะ <laughs> อุ้มบอกไม่รีบหนูไม่รีบหนูจะกินไปเรื่อยๆรอลุ้นนะคะรอลุ้นนะคะ ต้องแข่งเต้นด้วยสงสัยก็มีอยู่นะคะพ่อเสือพ่อสิงห์บอกว่าจะแข่งเต้นด้วยหรือยังไงเนี่ยต้องรอลุ้นนะคะว่าจะมีอะไรแต่ที่รู้ๆแน่ๆก็คือแข่งกินค่ะลูกสาว มาเคลียร์เด้อพี่น้องเด้อลูกสาวข่อยสิกินท่านเพิ่นบ่ <laughs> อุ้มสู้สู้ <laughs> สู้เต็มที่ค่ะอุ้มแต่ต้อง ไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> ถ้าแข่งกินนี่ ค่ะเดี๋ยวจะบอกพ่อเสือนะคะพ่อสิงห์นะคะต้องแข่งหมุนห่วงด้วย เดี๋ยวก็เริ่มแล้วค่ะนี่กินข้าวเที่ยงแล้วก็ประมาณบ่าย 2ก็เริ่มกิจกรรม กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็เริ่มแล้วค่ะนี่ เป็นกำลังใจให้สาวอุ้มด้วยนะคะแข่งกินโอ้ยพี่น้อง ลูกข่อยก็คือสิได้ที่หนึ่งคือสิได้หลังหูเนาะแข่งกิน <laughs> คุณตาให้เคนตะลุกตุนไว้แล้วโอ้ ที่ท่านเพิ่นบ่เนาะนี่ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ค่ะ style อุ้มก็จังสิล่ะค่ะไปเรื่อยๆบ่ได้ฟ้าว มีแข่งกินค่ะได้ยินพ่อเสือพ่อสิงห์บอกว่าแข่งกินค่ะมีแข่งกินด้วย ลุ้นลูกสาวนะคะมาลุ้นลูกสาวด้วย ให้ลูกสาวชนะ <laughs> ไปตายชนะบ่พี่น้องลูกข่อยกินบ่ท่านเพิ่นจ้าเทีย ชนะขาด <laughs> บ่ได้ฟ้าวบ่ได้ฟ้าวอุ้มมาไปเรื่อยๆ ชื่นใจชนะค่ะ <laughs> เชียร์น้องอุ้ม <laughs> สาวอุ้มนี่คงจะเป็นคนสุดท้ายล่ะค่ะที่จะหมด หรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นนะคะ ลังคาเพิ่นเฝ้าเด้ได้กินของแสบๆเพิ่นสิเฝ้าท่านหมู่ <laughs> ชนะแต่ต้องแข่งช้านะคะกินช้า ขอบคุณ FC 200 ท่านขอบคุณมากๆเลยนะคะ7 นาที200 ท่านนี่โอ้หลายแห้งค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆ แน่แน่แน่ใจเย็นๆใจเย็นๆอุ้ม แม่ควรแข่งกินเรียบร้อยอุ้มชนะ <laughs> ชนะแท้ล่ะค่ะพี่น้อง หลังหมูคือจังไดบู้นี่ใส่ตื่นอุ้มค่ะ สาวอุ้มผายล่มแล้ว เลือดล่มแลนค่ะพี่น้องเลือดล่มแลน พุ่นข้างในก็เป็นทองเพชรนะคะทองเพชรน้องทองเพชร พ่อวุฒิไปดูแม่ฟ้าใสค่ะเอาน้ำให้แม่ฟ้าใสกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปเอาน้ำให้แม่ฟ้าใส เดี๋ยวเวลาแข่งเดี๋ยวแม่จะ ไลฟ์ให้ดูนะคะ คอยเป็นกำลังใจให้สาวอุ้ม แม่ตอกบัตรให้อุ้มด้วยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเข้ามาแล้วก็ตอกบัตร ให้สาวอุ้มด้วยค่ะเป็นกำลังใจให้สาวอุ้มด้วยนะคะ กินแล้วค่ะข้าวก็กินแล้วนะคะ นู่นค่ะน้องเหรียญทองอยู่ด้านนู้นนะคะ อยู่ใกล้ๆแม่ทับทิมค่ะน้องเหรียญทอง เป็นตาชนะบ่น้อลูกสาวข่อยนี่แข่งกินนี่ อากาศร้อนมากเลยนะคะช่วงนี้ อุ้มสู้สู้ ถ้าแข่งกินช้านี่อุ้มอาจจะชนะนะคะถ้าแข่งกินช้านี่ <laughs> นี่ สาวอุ้ม วันนี้มาด้วยชุด เซ็กซี่มากเลยนะคะ นี่สาวอุ้มค่ะนี่สาวอุ้มมี FC มานะคะ สาวอุ้มอุ้มสวัสดีค่ะเล่สวัสดีค่ะ มีแนวโหล่บ่เนาะบ่มีแนวโหล่นี่สิ
อุ้มบุญอยู่ไหนอะ หมดแล้ว อะไรอ่ะ เอาขนมใช่ไหม อยากกินขนม
<laughs> วิ่งเร็วค่ะนี่วิ่งเร็วอุ้มอุ้มแน่แน่อย่ากู้สัตว์อย่ากู้สัตว์ บ่มีแนวกินกับจังสิแล้วพี่น้องยืนบ่อยู่ อุ้ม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 
คนนี้ชื่ออะไรเอ่ย
มี FC มาด้วยนะมี FC มาหาน้องๆด้วยค่ะวันนี้ <laughs> ค่ะได้ชุดมาด้วยนะคะชุดอะไรนะฟิตตี้ฟิตตี้ตีโอ้ย กดกระบอกมาพี่มาพี่หันมาพี่น้อย เดี๋ยวหวัดดีด้วยนะหวัดดีสวยๆด้วยถึงจะได้กินหวัดดีสวยๆ
ดูดไม่ได้ ดูดให้เขาไม่ได้ พอแล้วใจเย็นๆเดี๋ยวเอาอีกถาดหนึ่งแล้วกัน อ๋อเขาไม่กินอ้อย
สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะก่อน
โอ้ยกระจายหมดแล้ว
โอ้ย เห็นอาหารแล้วไม่หวัดดีแล้ว สาวน้อยร้อยลูก สวัสดีค่ะก่อนเร็วค่ะก่อนค่ะจ้าเร็วจ้าจ้าอุ้มจ้า จ้าโอ้ยผมมีแนวกิน <laughs>
เขาขอเต็มที่แล้วเฮียไม่รู้จะยังไงดี
อันนี้มีตังโอ้ยถอยถอยตังตังออกตัง
อันนี้เขาไม่ กินอ้อยนี่ กินไหม ไม่กิน น้องไม่กิน
อุ้ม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 
ตรงนี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับ ครอบครัวน้องอุ้มบุญ เดี๋ยวแม่ค่ายขอปิดไล่ก่อนเนาะค่ะความห่อนสูง ยันหน้าจอดับ เดี๋ยวสินกไปขึ้นหมู่บ้าน หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ